สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เออหลายคนน่าจะอยากรู้มากๆเลยก็คือ ภาษาใจน้องหมาค่ะ โดยเราจะอ้างอิงจากเนื้อหา ภาษาใจน้องหมาถอดรหัสอารมณ์สี่มิตินะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะช่วยให้พวกเราเนี่ยเข้าใจสัญญาณต่างๆ ที่น้องหมาเขาพยายามจะสื่อสารออกมาว่า เอ๊ะ เขากำลังรู้สึกอะไรอยู่กันแน่ เพื่อที่เราจะได้เอ่อดูแลเขาแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเพื่อนสี่ขาของเราให้แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมนะคะ การเข้าใจเรื่องพวกนี้สำคัญจริง ๆ นะคะ
สำคัญมากครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเออรู้ไว้ก็ดี แต่มันเป็นกุญแจสำคัญเลยนะ ในการที่เราจะตอบสนองความต้องการของเขาได้อย่างเหมาะสมทำให้เขารู้สึกว่าเอออยู่กับเราแล้วปลอดภัยนะ ไว้ใจได้ ซึ่งเออมันเป็นพื้นฐานความสุขของเขาเลยครับ การที่เราอ่านอารมณ์จากมิติที่หลากหลาย ที่แหล่งข้อมูลนี้เขาพูดถึงเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
มาเริ่มกันที่อารมณ์แรกที่เจ้าของทุกคนก็คงอยากจะเห็นน้องหมาของเราเป็นแบบนี้บ่อยๆนะคะ ก็คืออารมณ์มีความสุขแล้วก็ผ่อนคลายสบายๆเอ่อตามแหล่งข้อมูลนี้สัญญาณที่ชัดเจนมีอะไรบ้างคะ
ครับ สำหรับอารมณ์สุขผ่อนคลายสัญญาณที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยก็คือ ภาษากายโดยรวมเขาจะดูสบายๆ ไม่เกร็งนะครับ อย่างการแกว่งหางเนี่ยมันจะดูนุ่มๆนวลหน่อย
อ๋อ นุ่มๆนวล
ใช่ครับสะบัดเป็นวงกว้างๆ บางทีก็โยกไปทั้งสะโพกเลย ไม่ใช่แค่ปลายหางที่แบบแข็งๆ สั้นๆ นะครับ แล้วก็หู หูเขาก็จะอยู่ในตำแหน่งปกติ ไม่ได้ตั้งตรงหรือว่าลู่ไปข้างหลัง ดวงตาก็จะดูผ่อนคลาย อาจจะหยีลงนิดๆ เหมือนยิ้มนะครับ
เหมือนยิ้มเลยนะคะ
ครับ ปากก็อาจจะอ้าเล็กน้อย ลิ้นห้อยออกมาบ้างนิดหน่อย แต่ต้องแยกกับอาการหอบเพราะร้อนหรือเครียดนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็แน่นอนท่าที่คลาสสิกมากคือท่า Playboy ที่เราเห็นบ่อยๆ คือเขาย่อขาหน้าลงก้นโด่งๆหน่อย
อ๋อท่าเชิญชวนเล่น
ใช่ครับ เชิญชวนให้เล่นกัน อันนี้คือ happy อยากเล่นด้วยมากๆครับ
การแกว่งหางนี่ก็มีรายละเอียดนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่แกว่งแกว่งก็แปลว่าดีใจเสมอไป แล้วท่าทางอื่น ๆ ที่บอกว่าเขาผ่อนคลายล่ะคะ มีอะไรที่เราสังเกตได้อีกบ้าง
อีกอย่างที่ชัดเจนมากคือการนอนหงายแผ่เลยครับ อันนั้นคือไว้ใจสุดๆ รู้สึกปลอดภัยมากๆ
ไว้ใจจริง ๆ
ครับ หรือบางทีแค่เขามาทิ้งตัวนอนข้างๆ เราแบบสบายๆ อันนั้นก็ใช่เหมือนกัน สิ่งสำคัญคือเราต้องดูภาพรวมทั้งหมดของภาษากายเขาอะนะครับ ไม่ใช่แค่ดูที่หางหรือดูที่หูอย่างเดียว
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดสถานการณ์มันเปลี่ยนไปล่ะคะ จากที่สบายๆอยู่ เขาอาจจะเริ่มรู้สึกเอ่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เช่นวิตกกังวลหรือว่าเริ่มกลัวขึ้นมา สัญญาณที่เราควรมองหาตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ให้เห็นมีอะไรบ้างคะ
ครับ พอสุนัขเริ่มกังวลหรือกลัวเนี่ย ภาษากายเขาจะเปลี่ยนค่อนข้างชัดเจนเลยครับ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือ หูเขาจะเริ่มลู่ไปด้านหลัง
ลู่ไปข้างหลัง
ใช่ครับ อาจจะแนบติดหัวไปเลยถ้าเขากลัวมากๆนะครับ แล้วก็หาง หางก็จะตก หรือบางทีอาจจะม้วนซุกเข้าไปอยู่ระหว่างขาเลย
อ๋อซุกหว่างขาเลย
ครับ ดวงตาก็อาจจะเบิกกว้างขึ้นจนเห็นตาขาวเยอะ หรือบางทีก็หรี่ลงพร้อมกับหลบสายตาเรา พฤติกรรมที่เห็นบ่อยมากๆเลยนะครับ คือการเลียจมูกหรือเลียปากตัวเองบ่อย
เลียปากย้ำๆ
ๆ ครับ แล้วก็การหาว ทั้งๆที่เอ๊ะ ไม่ใช่เวลานอนนะทำไมหาว อันนี้เป็นสัญญาณคลาสสิกเลยครับ ว่าเขากำลังพยายามลดความเครียดของตัวเองอยู่
การหาวหรือเลียปากเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าคนอาจจะเออตีความผิดไปได้ง่าย ๆ เลยคิดว่าง่วงหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ใช่เลยครับ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า calming signals นะครับ คือเป็นสัญญาณที่เขาส่งออกมาเพื่อพยายามทำให้ตัวเองสงบลง หรือบางทีก็ส่งสัญญาณไปให้ตัวอื่นหรือคนอื่นรู้ว่าเออเขาไม่อยากมีปัญหานะ การที่เราสังเกตเห็นสัญญาณพวกนี้ได้เร็วเนี่ย จะช่วยให้เราเข้าใจได้ทันทีว่าเขากำลังรู้สึกไม่มั่นคงนะ แล้วเราก็จะเข้าไปช่วยเขาได้ทัน
เช่นพาออกจากตรงนั้น
ครับ พาออกจากสถานการณ์นั้น หรือว่าให้พื้นที่เขามากขึ้นหน่อย ให้เขารู้สึกปลอดภัยขึ้นครับ
แล้วถ้าเกิดว่าความรู้สึกนั้นมันเอ่อรุนแรงมากขึ้นไปอีก จนกลายเป็นความรู้สึกที่ว่าเขาต้องปกป้องตัวเองแล้ว หรืออาจจะแสดงความก้าวร้าวออกมาสัญญาณเตือนภัยระดับสูงนี้เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้คงต้องระวังเป็นพิเศษเลย
อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ สัญญาณจะชัดเจนขึ้น แล้วก็เข้มข้นขึ้นมาก อย่างแรกที่มักจะเห็นได้ชัดเลยก็คือขนครับ ขนที่คอและแนวสันหลังเขาจะตั้งชันขึ้นมา ที่เรียกว่า piloerection
เอ่อขนตั้งชัน
ครับ เพื่อให้ตัวเองดูตัวใหญ่ขึ้น เป็นการข่มขู่ แล้วก็ริมฝีปากเขาจะถูกยกขึ้น เผยให้เห็นเหงือกและฟัน หรือที่เรียกว่าแยกเขี้ยวเนี่ยครับ ชัดเจนเลย
แยกเขี้ยวเลย
นี่ครับ อาจจะมีเสียงขู่ต่ำๆในลำคอหรือคำรามออกมา ส่วนหางนี่จะแข็งเกร็งเลยครับ อาจจะตั้งตรงชี้ฟ้าหรือชี้ตรงไปข้างหลังแบบแข็งทื่อเลย ไม่มีการแกว่งแบบผ่อนคลายแล้ว
หางแข็งเกร็ง
ครับ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือการจ้องครับ การจ้องเขม็ง hard stare แบบไม่กระพริบตา ไม่หลบสายตาเราเลย อันนี้เป็นการท้าทายโดยตรง บ่งบอกว่าเขาพร้อมจะเผชิญหน้าแล้วครับ
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ การจ้องเขม็งเนี่ยคือแบบสัญญาณเกือบจะสุดท้ายแล้วหรือเปล่าคะ ก่อนที่เขาจะลงมือ
ใช่ครับ ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่รุนแรงมากๆครับ ถ้าเราเห็นสุนัขแสดงอาการแบบนี้เนี่ย สิ่งที่ควรทำคือ หลีกเลี่ยงการไปสบตาเขาตรงๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ถอยห่างออกมาอย่างช้าๆ อย่าทำท่าทางที่ดูคุกคามเด็ดขาด
ค่อยๆ ถอย
ครับผม
แล้วก็ถ้าพฤติกรรมก้าวร้าวเหล่านี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆ จริง ๆ การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสุนัข เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวเราเอง ตัวสุนัข แล้วก็คนอื่นๆด้วยครับ
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ เอาล่ะ มาถึงอารมณ์สุดท้ายนะคะ ที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆ แล้วก็ดูมีพลังงานเยอะๆ ก็คือ ความตื่นเต้น ความอยากรู้อยากเห็น เวลาเขาเจอเพื่อนใหม่ เจอของเล่น หรือว่าตอนเรากลับถึงบ้าน ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันต่างจากความสุขแบบสบายๆผ่อนคลายยังไงบ้างคะ
คือความตื่นเต้นเนี่ย พลังงานเขาจะสูงกว่าเยอะเลยครับ หางนี่จะแกว่งเร็วและแรงมาก
เร็วๆ แรงๆ เลย
ครับ อาจจะส่ายไปทั้งตัวเลยก็ได้นะครับ การเคลื่อนไหวโดยรวมก็จะดูคึกคัก กระโดดไปมาวิ่งวน หรือว่ายุกยิกยุกยิกอยู่ไม่สุขนะครับ
อยู่ไม่นิ่งเลย
ใช่ครับ หูเขาก็จะตั้งตรง อาจจะมีการเอียงคอไปมาเพื่อแบบฟังเสียงหรือจับทิศทางสิ่งที่เขากำลังสนใจอยู่ ดวงตาก็จะเบิกกว้าง ดูตื่นตัวมากๆเลย ปากอาจจะเปิดกว้างหอบเล็กน้อยบ้างจากความตื่นเต้นนะครับ ไม่ใช่ความเครียด
อ๋อ ค่ะค่ะ การแยกแยะระหว่างความตื่นเต้นที่เป็นไปในทางบวก กับความเครียด หรือแม้แต่ความสุขแบบสบายๆเนี่ย ก็คงต้องดูองค์ประกอบอื่นๆ ร่วมด้วยเยอะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ต้องดูท่าทางโดยรวมทั้งหมดเลย ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อเขาเป็นยังไง แล้วก็บริบทสถานการณ์ตอนนั้นด้วยว่าเป็นยังไง เพราะบางทีความตื่นเต้นที่มันมากเกินไปมากๆ เนี่ย ก็อาจจะนำไปสู่พฤติกรรมที่เขาควบคุมตัวเองไม่ค่อยอยู่ได้เหมือนกัน แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย มันมักจะเป็นไปในทางบวกมากกว่าครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ สรุปแล้วเนี่ยการที่เราหมั่นสังเกตแล้วก็พยายามทำความเข้าใจภาษากายของน้องหมาในมิติต่างๆ ทั้ง สี่ แบบนี้อย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้เราใกล้ชิด แล้วก็ดูแลน้องหมาของเราได้ดียิ่งขึ้นจริง ๆ นะคะ
แน่นอนครับ การเข้าใจสัญญาณเหล่านี้ มันเหมือนกับการที่เราเปิดบทสนทนากับเขาได้เลยนะครับ ช่วยให้เราตอบสนองความต้องการทางอารมณ์ของเขาได้ถูกต้องมากขึ้น แล้วก็เอ่อช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีกด้วยครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าหากเราเจอปัญหาพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะเกิดจากความกลัวหรือความก้าวร้าวซ้ำๆบ่อยๆ เนี่ย อย่าลังเลที่จะขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมสุนัขนะครับ อันนี้สำคัญจริง ๆ และสุดท้ายนี้ครับ มีประเด็นที่น่าสนใจอยากจะฝากให้ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ คือนอกจากที่เราจะตีความอารมณ์หลักๆ ทั้ง สี่ แบบนี้แล้วเนี่ยไอ้ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ หรือความเข้มข้น หรือการผสมผสานของสัญญาณต่างๆล่ะครับ เช่น สมมุติว่าหางส่ายเร็วปานกลาง แต่ปลายหูตกนิดๆ หรือว่าการเลียปากที่เป็นสัญญาณเครียด แต่ก็มีการแกว่งหางต่ำๆไปด้วยพร้อมกัน ไอ้สัญญาณที่มันดูอาจจะขัดแย้งกัน หรือว่ามีความละเอียดอ่อนมากๆ แบบนี้เนี่ย มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับมิติของอารมณ์ที่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิด ณวินาทีนั้นๆของน้องหมาได้บ้าง อันนี้น่าสนใจนะครับ